อย่าลืมกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดิน flea market ค่ะอะโนอาอยู่นี่ค่ะ โนอาสวัสดียังคะ <laughs> โนอาใส่หมวกแม่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง เฮ้ย มีต้นไอ้นี่ด้วยอ่ะ ต้นอะไรนะ ลั่นทม อ๋อมีต้นลั่นทมขาย เอาพ่อเดินริมๆจากตรงนี้ก่อน โอ้ย พ่อ หมวกถูกใจแม่เลย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมวกสวย กระเป๋าก็น่ารัก <laughs> โอ้ยนี่ ไม่เป็นไรพ่อ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน อ๋อเขาขายต้นไม้กัน อ๋อ แคคตัสค่ะ เขาอ๋อ เขาขายต้นไม้กันเนาะ ต้นแคคตัส แล้วก็ขายอาหารด้วย ดูสิทำร้านกันน่ารักมากเลยพ่อ ดูซิจะมีต้นไม้เอเชีย อาจจะมีต้นไม้เอเชียมาหรือเปล่า ให้ปลูก มีขายผักด้วย ไหนอะผักชี อ๋อ อ้าวแม่ปลูกแล้ว อ๋อ อันนี้ขายดอกไม้ โอ้ยนี่พ่อมีผักนี่ด้วย โอ้มีซูกินี่นี่พ่อ มีถั่วปักอ้าแบบสด ซูกินี่ โอ้มีแยมด้วย โอ้ยร้านนี้มา โนอา ดูมีกระทงกระเทียม tomato อ๋อมีต้นกล้าขายด้วยพ่อ อืม โอ้ยอันนี้เป็นไม้ โอ้ใส่ถาดอาหารเนาะ สวยเนาะ ฮะ พ่อ มีกะทิ มีน้ำปลา แม่ตกใจ มีกะทิ มีน้ำปลาด้วย โอ้ยเก้าอี้เก๋อะ เก้าอี้
โอ้สุดยอดเนาะ
แม่ชอบเก้าอี้นะ เออ น่ารักมาก <laughs> ไม่เอาอ่ะ แม่แบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าถามราคาค่ะ ถ้าสมมติว่าถามราคาเราไม่ซื้ออ่ะ มันรู้สึกเกรงใจเขา <laughs> มันรู้สึกเกรงใจเขา ถ้าจะซื้อก็เข้าไปถามแล้วก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ย มีขนมด้วยเนี่ยพ่อ มีเบียร์ด้วย โอ้ยนี่เสื้อผ้าแบบแนวธรรมชาติ หมวก โอ้แบบ อ๋อพ่อมันแบบแนวอินดี้อินดี้ดีนะ ฮะ อ๋อ handmade ใช่ไหม
ใช่มาที่ไหนก็ handmade
อ๋อ ตลาด handmade เนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยก็สวยเนี่ย โอ้โห โอ้ยเขาทอด้วยนะน่ะ ตลาด handmade โอ้ร้านนู้นมีไข่ ขนมปัง โนอาเดินไปเลย โนอาเอาไดโนเสาร์มาด้วยเหรอลูก
はい、時刻はですね。
มีไก่ย่างด้วย
時刻は
ไปโนอาไปเดินตรงนู้นกัน โอ้เต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย
さあ、マイクの調子がね、こっちを向いてないと届かないという。ちょっとマイクのテストをしながらですね、皆様に、お知らせいたします。さあ、9時50分になりました。そろそろですね、お客様をお迎えしたいと思います。お車をまだ会場横に止め
มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
らっしゃる、出店者の皆様いらっしゃいましたら、車の移動を直ちに、
มีพวกตุ้มโอ้ยมีนวดด้วย
至急ですね、
พ่อ
お願いしたいと思います。
มีนวดด้วยเนี่ย น่าสนไหม
それでは、そろそろ皆さんでね、オープンしたいと思いますので、どうぞ出店者の皆様方も、毎回恒例ですね、
โอ้โห มีนวดโนอา
皆様の掛け声でスタートしたいと思いますので、ステージの前の方にお集まりいただきたいと思います。そして、
พ่อไปแล้วหนด โนอา ไปจับของเขาแล้ว
我が会長も前の方に来ていただきまして、
อ๋ออันนี้เป็น เอาเดินมาดูเพื่อนสินะดูเพื่อนสิเพื่อนทำอะไรลูก
一緒にね、スタートしたいと思いますので、皆さん準備をお願いいたします。
อ๋ออันนี้เป็นตุ้มหูโอ้อันนี้ถ้วยจานพ่อ
さあ、ステージの前、まだね、椅子空いてますから、どうぞ集まってきてください。
ถ้วยจานเนี่ย
さあ、本日こちらのステージではですね、
แบบธรรมชาติเลยเนี่ย
ファーマーズマーケットは毎回
โอ้ยพ่อกระเป๋าปลา
初夏ではですね、
<laughs>
イベントはフラダンスと
กระเป๋าปลาเนาะมานี่ลูก
踊られるというステージでございます。
น่ารักน้องงาน handmade ของญี่ปุ่น
始まりますタヒチアンダンス、こちらのね、ダンサーの皆さんも本当今か今か
เก๋ๆค่ะ วันนี้เสื้อผ้า
という感じで、スタンバイ OK ですので、ぜひ皆さんね、前の方にお集まりいただきまして、温かい声援を送っていただければと思います。さあ、どうぞ
この子さっき回ったでしょ、
นะอ่ะเออหนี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 อ่ะหนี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 
皆さん、さあ、
โอ้หมวก
掛け声をね、みんなで元気よく叫びましょう。
แม่แหม่มเนี่ยเป็นคนที่ชอบหมวกมากเลย
前の方にお集まりください。
อะไรล่ะลูก อ๋อ ใส่แบบกันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนด้วย โนอาหนูโตแล้วลูก โอนิพันซื้อโอนิพันซื้อไนโอ โอ้ยนี่ พ่อกระเป๋าสะใจเลยเนาะเนี่ยเนาะ เขาใช้อะไรทำเนาะ เหมือนเขา
パンケーキ、パンペーキ。
สานโนอาโนอาระวังระวัง ไม่เอา1,800 เยนโห งาน handmade ก็ต้องแพงนิดนึง
はい、お待たせいたしました。さあ、皆さんどうぞステージの前の方にね、お集まりいただきまして、
โอ้น่ารักนะ อ๋อ ร้านนี้เป็นเทียนหอม ดอกไม้หอม โอ้ว้าว
まやちゃん何が欲しいのかな？
โนอาเอาอันไหนลูก เอาอะไรไหม
おっと、微妙な感じですけど、おっと、ここがちょうどいい感じ。ちょうどいい感じ。
ของ handmade เนี่ยแม่ชอบนะ
はい、ここです。
แต่ราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง
ありがとうございます。どんどんね、お集まりいただきました。
เฮ้ยร้านนี้เสื้อผ้าน่ารักไหม
いい天気になりましてね。はい。嬉しい。
อืม อืม กระเป๋าก็น่ารักอะ <laughs> ตายแล้ว คุณป้าเดินถือร่ม เอาร่มมาจิ้มหัวแม่แหม่มดังจึ๊กเลยอะ <laughs> ตกใจ โอ้ย ตุ้มหูจ๋า ทำไมอะลูก ทำไมพ่อ
อองอ่ะ
ฮะ
อยากออง
อ๋ออยากอ้อนแม่
はい、それでは出店者の皆様、まだお車の移動されてない方がいらっしゃるみたいですね。
ทำไมลูกอยากอ้อนแม่เหรอ อุ๊ยเอาม้าน้ำอ่ะ เอากระเป๋าม้าน้ำไหม
至急ですね。すみませんが、お客様の方に、
เอากระเป๋าม้าน้ำไหม
ぜひ車ね、
เอาไปซื้อน้ำชื่นใจกันไปไปซื้อน้ำชื่นใจกันไป
駐車譲ってあげていただきたいと思います。さあ、どうぞ前の方にお集まりいただきまして、みんなでね、スタートさせたいと思います。
เฮ้ยพ่อขายเสื่อด้วย เสื่อ
อืมน่า
さあ、隊長もね、ステージに上がってきてくれました。さあ、今日ね、マイクの調子がちょっと今一つですけど、皆さん、温かい目でね、ぜひね、ご協力のほどお願いしたいと思います。さあ、時刻はもうすぐ10時になりますけど、その前に会長から一言。
酒井さん、酒井さんって。
はい。おはようございます。
ここやってるの。おばちゃん。สวย เนาะ
天気も本当恵まれまして、雨もなく、本当いい天気に、
สวยดี
こうやって楽しいイベントができて、本当に
โนอาอยากอ้อนแม่เหรอลูก
最高です。本当皆さんのおかげだと思ってますので、本当今日はありがとうございます。
จับนมแม่ที่นี่ไม่ได้ จับนม
それでは皆さん、楽しんでいこう。はい。
โอ้ยพ่อนี่กระเป๋าน่ารัก กระเป๋า เออนั่น
พอใจยัง ดูหมวกก็ไม่ตามอ่ะเนี่ยที่นั่งอ่ะ มีราคาก็เขียนนะ
โอเคค่ะก็พามาชมบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวจะกลับกันแล้วค่ะ <laughs> พามาให้ชมบรรยากาศนนๆอ่ะจะเอาตัวนั้นแล้ว เห็นไหม ดอกลั่นทมบ้านเรากันเนี่ยเนาะ มันทนหนาวได้เหรอเนี่ยแม่ก็สงสัย โอเค โนอา โนอาโอ้โหให้พ่ออุ้มนะเอา bye bye คุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะไปก่อน
บาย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 ใช่
bye bye ไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังโนอาพามาเที่ยวใหม่นะคะ
だからバイバイมาด้วยบายบายมาด้วย
<laughs> ไปแล้วค่ะ